ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับผมถ้าวันนี้มาใช้บริการแล้วอาจจะมีการบริการได้ไม่ทั่วถึงนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตอนนี้คือเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศร้านนะตอนนี้ที่เป็นเวลาประมาณสามทุ่ม ในช่วงที่ลูกค้าเยอะนะครับต้องบอกก่อนนิดนึงครับว่าวันนี้ลูกค้าเยอะกว่าวันปกติประมาณสองเท่าเกือบเกือบสามเท่านะครับเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับว่าประมาณสามทุ่มนะครับที่ในวันที่ลูกค้าเยอะยังมีของเติมอยู่หรือเปล่ามุมแรกนะครับนี่เลยฮะตรงเนื้อย่างไก่ย่างเป็นมุมมหาชนนะครับถึงแม้ว่าคนย่างจะย่างไม่ไหวแล้วก็ตามแต่ก็ยังยิ้มได้นะครับผมยังเติมให้ตลอดตรงนี้ก็ยังมีของเติมให้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็นี่ครับผมที่เป็นลายอาหารหลักนะครับที่เป็นเมนหลักของทางร้านก็คืออาหารทะเลนะครับในช่วงเวลาสามทุ่มตรงนี้ยังมีของเติมอยู่หรือเปล่านี่ให้ดูได้เลยครับอันนี้คือกุ้งแม่น้ำนะครับส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ปูนะครับปูม้านะครับปูต่างๆแล้วก็หอยต่างๆก็ยังมีการเติมอยู่นะครับส่วนปลาหมึกนะฮะให้ดูได้เลยฮะว่าเติมหรือเปล่ายังมีเติมอยู่เลยครับส่วนอันนี้ถ้าใครชอบชีสสามทุ่มที่นี่ยังเติมอยู่หรือเปล่านี่ครับเติมแบบไม่อั้นนะครับแล้วส่วนเนื้อสไลด์นะครับเนื้อสไลด์นะครับอาจจะมีในส่วนของสะดุดบ้างนะครับแต่ว่าสะดุดที่นี่หมายหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แบบเรียงใส่คอนโดมาให้เพราะว่าบางทีมันเรียงไม่ทันน้องก็เลยเปลี่ยนวิธีด้วยการใส่ถาดมาให้นะครับแต่ว่าก็ยังมีของเติมให้อยู่นะฮะกุ้งแม่น้ำผ่าหลังนะครับอาจจะดูลงเหลงบ้างแต่ยังมีของเติมให้อยู่นะครับผมตรงส่วนตรงนี้ฮะที่เป็นเนื้อหมักขอโทษนะครับ ยังมีเติมอยู่ไหมก็คือยังเติมอยู่ปกติเลยนะครับหอยเชลล์ชีสขอโทษนะครับโอเค ลูกค้าหยิบได้เลยจ้ะหอยเชลล์ชีสหอยแมงภู่ชีสเติมไหมยังเติมอยู่ครับผมนะฮะ ส่วนที่เป็นลายอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จนะครับของทางร้านตรงนี้เติมไหม ให้ดูครับยังเติมอยู่ครับอ่า ตรงนี้ยังมีอยู่ไหม ยังเติมอยู่ครับ ตรงนี้ยังเติมอยู่ไหมเติมอยู่นะครับถึงแม้อาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ก็ยังมีเติมอยู่นะครับตรงนี้ก็ยังเติมอยู่นะครับ กุ้งดอง ปูปูดองนะครับแล้วก็กุ้งดอง เติมไหมก็ยังเติมอยู่นะครับ นี่ ปลาเผา วันนี้วันเสาร์ ประมาณหมดไปประมาณแปดสิบกว่าตัวแล้วแต่ก็ยังมีการเติมอยู่นะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าโกดังจุ่มย่างจิ้มไม่ว่าลูกค้าจะเยอะขนาดไหนเราเติมให้แบบไม่อั้นและที่นี่คือร้านที่บุฟเฟ่ที่กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าที่เป็นค่าหัว refill ห้าสิบเก้าบาทมาที่นี่ครบจบครับผมไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัวว่าจะเติมหรือว่าไม่เติมเพราะว่าโกดังเราเติมตลอดเวลาเติมทั้งของเติมทั้งพนักงานขอบคุณครับ